สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะของ Cointech2u นะคะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันเข้ามาในโทรศัพท์แล้วนะคะเพื่อน ก็ ไปตรงนี้ค่ะ จิ้มไปที่แอปนะคะ แล้วก็ ล็อกอินนะคะ โดยใช้อีเมลนะคะ แล้วก็ password นะคะ อีเมลก็คือเป็นอีเมลที่เราสมัครตอนแรกนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ก็คืออีเมลอะไรแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะคือ password ค่ะ เราตั้งไว้ตอนแรกนะคะ ถ้าลืม นะเพื่อนๆนะ ให้กด นะ forget your password นะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาจะเข้าไปที่อีเมลของเรานะคะ แต่ถ้าไม่ลืมก็ไปต่อเลยนะ ไปที่ล็อกอินค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาในแอปพลิเคชันนะคะ จะรีวิวนะคะ จุดต่างๆที่เราใช้บ่อยนะคะ ตรงนี้คือ Home ค่ะ Home กดเข้าไปก็จะเป็นหน้านี้นะคะ ส่วนนะคะ อันแรกนะคะ Buy API อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ เพราะว่าเราทำนะคะ ตอนเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการติวนะคะว่า เข้านะคะ ตรงไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในคลิปนะคะมีให้นะคะ ตรงนี้ก็อย่าไปยุ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน Account ก็ค่อยกดเข้าไปนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยน Account เราก็ ไม่ต้องไปยุ่งนะคะ ก็เชื่อมบอทเสร็จก็จบละนะคะ ดูแต่หน้าแสดงผลนะคะ Statement นะคะ คือการแสดงผล กดเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นรายได้นะคะตั้งแต่ เชื่อมบอท นะคะมาว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้ของวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ดูซิวันนี้ profit เท่าไหร่ก็คือ 10 จุด นะ3188 ณ เวลานี้นะคะ ณ เวลาเป็น real time นะแต่ว่ามันก็จะมีการตัดรอบนะคะ ตัดรอบน่าจะประมาณ 5 ทุ่มของเวลาไทยนะคะ ก็จะมีการตัดรอบตามเวลาของสิงคโปร์นะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะดูว่าเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยนะคะ เหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะก็ดูตรงนี้นะคะ total profit นะ ก็ดูนะคะว่าแต่ละวันนะคะทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะอย่างตรงนี้นะคะวันที่27เชื่อมก่อนตัดรอบนะคะก็ได้1เหรียญ วันที่28นะคะ เชื่อมนะคะก็ได้7เหรียญ นะคะหมายถึงว่าเชื่อมไปแล้วนะคะวันที่28ทำกำไรได้7เหรียญ วันที่29ทำกำไรได้6นะวันที่30นะคะยังไม่ตัดรอบนะก็ทำกำไรได้ 10.31 นะคะดอลลาร์เพราะฉะนั้นนะคะในแต่ละวันเนี่ยจะมีรายได้ไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าเรา นะคะได้กำไรจากการ ใช้นะคะ Cointech2u Robot อัจฉริยะนะคะเทรดจากตลาดจริงนะคะซึ่งกราฟเนี่ยไม่มีใครบังคับได้นะคะทำอย่างไรก็ได้ถึงจะเอาชนะตลาดแล้วก็เอาเงินออกมาจากตลาดได้นะคะซึ่งบอทตัวนี้ค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างดีกว่าเพื่อนในสภาวะปัจจุบัน ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น Coin Profit นะคะก็จะดูว่าแต่ละเหรียญเนี่ย ทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะอย่างวันนี้เนี่ยนะคะ วันนี้นะคะ XRP เนี่ยทำกำไรได้เยอะสุด นะคะ แล้วก็ถ้าเราดูโดยรวมนะคะตลอดทั้งเดือนนะคะซึ่งบางที อาจจะยังไม่ถึงเดือนนะคะแต่ว่าก็กดได้นะคะกดได้ก็คือตามที่เราเทรดมานะคะ 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยก็มากดช่องนี้นะ ก็ เราก็ดูในแต่ละคอยนะคะว่าเหรียญไหนสามารถที่จะทำเงินได้นะคะดีที่สุดนะคะ กด total profit นะเหมือนกันค่ะ ก็ ทั้งหมดนะคะก็เท่ากันเพราะว่าอันเนี้ยเพิ่งเทรดมาได้ไม่กี่วันนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะเราก็มาดู นะคะมาดู ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงรูปบอทตรงนี้นะคะ future นี้นะคะกดเข้าไปนะ ตรงนี้นะคะ ก็ จะเป็นนะคะ margin balance นะคะ future wallet balance นะคะ ร้านนี้ก็คือเป็น drawdown นะคะ drawdown ซึ่ง drawdown นี่คือเป็นการติดลบนะคะมันต้องติดลบอยู่แล้วเพราะว่า เวลาที่บอทเนี่ย ไปซื้อนะคะไปออกออเดอร์ให้เรานะมันก็จะมี ถูกทางผิดทางนะคะก็จะมีค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมๆแล้วว่าตรงนี้นะคะถ้าอันนี้ถ้าเกิดว่าพูดง่ายๆก็คือชื่อว่า drawdown นะคะ drawdown 14.97 นะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือ margin balance เนี่ยก็คือเงินนะที่เราถอนได้นะคะอันนี้ก็คือเงินใน wallet ของเรานะคะ ว่าตอนนี้รวมกำไรแล้วมีอยู่เท่านี้ นะคะซึ่งถ้าจะเห็นเป็นตัวเงินจริงๆเราต้องให้บอทเขาทำงานเพราะเขาทำงานตลอด24ชั่วโมงนะคะเขาก็จะมีการออกไม้การออกไม้มันก็จะมีการติดลบนะคะแล้วก็เก็บกำไรให้ นะคะตรงนี้เนี่ยให้วัดผลนะคะดูเป็นเดือน นะคะ Margin Balance เราก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในอนาคตต่อไปก็จะเยอะขึ้นมากกว่าเงินทุนที่เราฝากเข้าไปนะคะ แต่ต้องให้เวลาบอททำงาน นะเพื่อนๆนะ ต่อไปนะคะ ไปดูตรงนี้นะคะ activate coin นะคะ ก็ไปดูนะคะว่ามีเหรียญไหนทำงานบ้าง ตรงนี้ค่ะ นะคะ ดูว่ามีเหรียญไหนทำงาน ถ้าเราอยากจะเข้าไปนะคะ เปลี่ยนแปลงการตั้งค่านะคะ ก็กดเข้าไปในเหรียญนั้นๆนะคะกดเข้าไปนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ไปที่ setting นะคะ ตรงนี้นะคะ แต่แนะนำนะคะให้ อย่าไปยุ่งอะไรกับเขาเยอะนะคะ เมื่อเซตให้บอททำงานเสร็จแล้วเนี่ย ก็ปล่อยให้เขาทำงานไปเลยนะ นอกจากการเพิ่มทุนนะคะ หรือว่าเพิ่มคู่ นะ ก็ค่อยเพิ่ม ทีหลังนะคะ ก็ดูตามคลิปอีกทีหนึ่งหรือว่าติดต่อผู้แนะนำนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเซตค่าไว้แล้วก็เซตค่าไว้เลยนะคะ ส่วนบางคนถามว่าตรงนี้คืออะไรนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยก็คือการออกไม้นะคะ ไม้แรกเบิ้ลเข้าไปนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากได้กำไรมาก ก็ติ๊กนะคะ ก็กดนะคะ ให้เป็นสีน่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีม่วงนี่แหละ สีเหมือนตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการเล่น safe safe นะก็ไม่ต้องติ๊ก นะเพราะว่าการเทรดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคริปโตหรือ forex นะคะ ถ้าเราอยากได้กำไรเยอะเราออกหลอตเยอะความเสี่ยงก็จะเยอะมากยิ่งขึ้น แต่ตรงนี้เนี่ยเราเล่นแบบ safe safe นะคะ เล่นแบบ safe safe ก็ไปตรงนี้นะคะ กดออกมา ค่ะ อย่าไปยุ่งกับปุ่มนี้นะคะ ปุ่ม stop นะ อย่าไปยุ่ง นะคะ จากนั้นนะคะก็กดออกมาค่ะ ตรงนี้นะคะก็ไม่มีอะไรเยอะมากนะคะ ก็ปกติ นะคะเพื่อนๆนะ ต่อไปนะคิดอะไรไม่ออกกด Home นะ นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอันดับนะคะของคนที่เทรดนะคะให้บอทเทรดและได้กำไรนะอันนี้เป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 นะคะนี่คือต่อวันนะคะ ต่อวัน นะ ถ้าเราอยากจะเห็นว่าเราอยู่อันดับอะไรนะคะก็กดเข้าไปตรง more ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปตรง more ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนดูนะคะชื่อเรา นะคะ เลื่อนดูชื่อเรานะคะ ก็จะมีการจัดอันดับในแต่ละวัน นะคะ Daily นะอันนี้เป็น Daily ต่อไปไปดูมันนะคะ ต่อเดือนนะคะ แล้วก็ มีออทำเนี่ยลอง กดเล่นดูนะคะเพื่อนๆนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็ที่จะเป็นเหรียญนะคะในคริปโตต่างๆนะคะเหรียญในคริปโตต่างๆ แล้วก็ มาตรงนี้ค่ะ transaction นะคะ อยากจะรู้นะคะว่า history เท่าไหร่ก็คือ ประวัตินะคะประวัติของการเทรดนะเทรดตัวไหนบ้างนะคะยังไงก็มาดูใน history ตรงนี้นะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะก็คือเป็นรูปคนนะคะเป็น user เป็นประวัติของเราเอง นะคะประวัติของเรา my wallet นะตรงนี้นะ my wallet กดเข้าไป นะคะตรงนี้เนี่ยนะคะก็ เป็นค่าแก๊สนะคะเราสามารถที่จะใส่เข้ามาตรงนี้นะคะขั้นต่ำก็คือ15 ดอลลาร์หรือ15 USDT นะคะแต่แนะนำให้ซื้อเป็น Blue Point นะคะ ซื้อนะคะ เป็น point card ขึ้นมานะคะเพราะว่าซื้อ100จะได้แถมอีก20นะ100 ดอลลาร์ได้แถมอีก20 ดอลลาร์นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย ก็จะมีการ หักค่าแก๊สนะคะในกำไรของเรานะคะ 100% นะคะเราเอาไป80นะคะบอทเอาไป 20% เพราะว่าบอทไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะเวลาเราเชื่อมนะคะ เขาก็จะเก็บค่าแก๊ส 20% จากการเทรดนะคะเอาชนะตลาดนะคะให้ได้กำไร100บอทเอาไป20เราเอาไป80นะซึ่งเขาก็จะหักค่าแก๊สจากตรงนี้นะคะเราต้องสำรองตังค่าแก๊สออกมาซึ่งใน Binance ของเราอ่ะบอทไม่สามารถไปหักได้นะคะก็จะหักจากตรงนี้ นะคะใน Binance ของเราก็คือได้เต็มนะคะเราก็เอาเงินจาก Binance มาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่เราต้อง activate bot ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรายได้นะคะจากการทำสายงานนะคะถ้าเราจะซื้อนะคะ point card นะคะเราต้องเอาเงินเข้าใน balance ก่อน account balance ก่อนนะคะแล้วค่อย กดซื้อนะเพื่อนๆนะเช่นตรงนี้นะก็กดซื้อนะคะ ซื้อ100ได้120นะคะ ง่ายๆค่ะไม่มีอะไรนะคะ ต่อไปก็ออกมานะคะ ออกมา แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ My Community อันนี้ก็จะเป็นทีมของเรานะคะว่าเรามีทีมเท่าไหร่นะคะ ลองเล่นดูนะคะ แล้วก็ Invite Friend นะคะตรงนี้นะก็จะเป็นโค้ดของเรานะคะเราสามารถที่จะ เอาลิงก์นะคะตรงนี้ในการที่จะไปแนะนำเพื่อนได้นะแต่ต้องหลังจากที่เรา Active Bot 15 เหรียญแล้วเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะปุ่มต่างๆนะคะ ก็ลองเล่นดูนะคะเพื่อนๆนะ ง่ายๆนะคะไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะเชื่อมบอทเสร็จงานจบ นะสามารถเชื่อมบอทนะคะได้ที่ Binance ก็ได้นะคะดูตรงนี้นะ Binance ก็ได้นะคะ Binance เป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะคะ หรือ OKX นะคะ OKX เป็นกระดานเทรดอันดับ 3 ของโลกนะคะ ถ้าเราจะเทรด Binance เราก็ไปเทรดใน Binance นะ เราไม่เทรดใน Binance นะเราก็ไปเชื่อมบอทที่ OKX นะคะ เราอยากจะเทรดทั้ง 2 กระดานเราก็ไปเชื่อมทั้ง 2 กระดานนะคะแล้วก็ไปสมัครก่อนนะคะ ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนหรือยุ่งยากนะคะเพื่อนๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะคะในการรีวิวนะคะแอปพลิเคชันของ Cointech2u นะคะ มีอะไรเดี๋ยวเราสอบถามกันนอกรอบได้นะคะสำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีค่ะ